สวัสดีครับวันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาทำขนมชั้นครับในรายวิชาขนมไทยครับผมนายภาคภูมิ ปัญญาจักร์ครับ
ดิฉันนางสาวปัทมาพร ยะวงศ์ค่ะ
ผมนายณัฐวุฒิ สินเช้าครับ
ดิฉันนางสาวชนกนาถ อนุกูลค่ะ
ผมนายชนินทร์ เตียซินครับ
ดิฉันนางสาวบูยา มาเยอะค่ะ
ส่วนผสมสูตรที่หนึ่ง แป้งมัน สี่สิบสอง กรัม แป้งเท้ายายม่อม สิบสี่ กรัม แป้งข้าวเจ้า สิบสี่ กรัม น้ำตาลทราย เจ็ดสิบ กรัม กะทิ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร
หนึ่ง นำน้ำตาลกับกะทิตั้งไฟพอละลาย ปิดไฟ อย่าให้เดือด
อง ผสมแป้งมัน แป้งเท้ายายม่อม แป้งข้าวเจ้าให้เข้ากัน ใส่กะทิลงไปเล็กน้อย นวดแป้งให้เข้ากันจนเนียนประมาณสิบนาที ค่อยๆใส่กะทิที่เหลือลงไปผสมคนให้เข้ากัน กรองด้วยผ้าขาวบาง
แบ่งแป้งออกเป็นสองส่วน สีขาวหนึ่งส่วน และสีตามใจชอบอีกหนึ่งส่วน อย่างละเท่า ๆ กัน
นึ่งพิมพ์ให้ร้อน
เทแป้งลงนึ่ง นึ่งประมาณสิบนาที หรือจนแป้งสุกใส นึ่งสลับชั้นประมาณเก้าชั้น ชั้นสุดท้ายนึ่งนานประมาณสิบห้านาที พอสุกแล้วพักให้เย็น จากนั้นแกะออกจากพิมพ์ จัดเสิร์ฟได้ครับ